ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K-pop Challenge พวกเธอต้องทำ challenge ให้ครบนะ มาเริ่มกันเลย ฉันจะเปิดกล่องนี้เองอะไม่เอาดีกว่า ฉันไม่เสี่ยงหลบไปเลยนะงั้นฉันขอกล่องสีชมพูแล้วกัน เฮ้ย อะไรเนี่ยออบิสงั้นเหรอ ไหนมาดูของฉันกัน ฉันจะเปิดกล่องสีม่วงให้เอง โอเค ไปกันเลย เป็นไง ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ฉันนี่แหละลูกรักตัวจริงอะอ๋อ บะหมี่ตกลงมาใส่หัวแล้ว <laughs> นี่มันบะหมี่สุดโปรดของมิร่านี่ท่านสกินข้าวกลางวันเรียบร้อยแล้วนะอ้าฮะเอ้า รับไปเลยโอ้อะไรอีกแล้วเนี่ยข้างในนี่มีตั๋วด้วยฉันชนะแล้วบวก1 คะแนนให้ฉันได้เลยวู้ฮู้นี่มันแค่เริ่มต้นเองนะอ้าวของหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว้าวมี challenge ใหม่ เตอร์ติสไงเล่าวางบล็อกลงบนฐานใครทำให้หอพังก็แพ้ไปเลย ใครเริ่มก่อนดีอะเป่ายิงฉุบฉันเริ่มก่อนเองโอเคจะได้บล็อกแบบไหนกันนะได้แล้วนี่ไงฉันวางตรงนี้ดีกว่า ต่อไปตาฉันแล้วล่ะฉันได้สี่เหลี่ยมจิ๋วยังไม่ยอมแพ้ทีนี้ตาฉันบ้างขอให้ เบาๆเลยล่ะไม่นะไม่ไม่ไม่ตรงนั้นแหละแบบนี้แหละอดทนไว้นะ The this yes ฉันลองตรงนี้แล้วกัน เหล่าเทพเคป๊อปมาช่วยฉันด้วยล่ะเฮ้ยตรงนี้แหละห้ามล้มเลยนะ เกือบไปแล้วอะ ขอให้เฮงๆตรงนี้แหละ yes มันยังอยู่ด้วยตรงนี้ล่ะห้ามล้มเลยนะฉันขอร้องอะใช่ใช่ใช่อ๋อ ไม่นะ
Game over.
คะแนนอยู่ไหนอะไม่เห็นเข้าใจเลยฉันชนะนี่ตอนนี้คะแนน1-1แล้ว มาฉลองด้วยโซดากระป๋องกันยินดีเสมอเลยอ้าวฉันไม่เห็นแก้วนี้เลยอะนี่จะกลายเป็นอะไรกันนะ challenge ใหม่การปาลูกดอกเคป๊อป ว้าวเจ๋งมากอะ อันนี้ฉันชอบมากเลยมาลุยกันเลยเถอะ ใครเริ่มก่อนดีเป่ายิงฉุบฉันชนะแล้วโอเคฉันปานะถ้าสุดๆเย่ฉันปาโดนฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละไม่นะเฮ้ยฉันทำพลาดเหมือนกันน่ะโอเคมาเร็ว ว้าวฉันปาโดนน่ะสุดยอดเลย yes ดูสิฉันทำได้กี่แต้มฉันนำขาดเลยอ่ะโอ้ไม่นะมิร่าชนะ challenge นี้แล้วล่ะฉันนี่มันเจ๋งสุดๆยินดีด้วยเพื่อนรัก แล้วนี่ก็คือ challenge ต่อไป รับไปเลยการแข่งดึงเทปใครดึงม้วนเทปได้เร็วกว่าก็ชนะไปเลยเรื่องกล้วยๆเตรียมตัวระวัง ไป หัวฉันหมุนไปหมดแล้วอ่ะ ฉันกำลังจะแพ้แล้วต้องเร็วกว่านี้ โอ้ฉันจะอ้วก แล้วใครชนะเนี่ย มิร่าเธอแพ้แล้ว จริงดิ ขอโทษนะ ยินดีด้วยรูมิเธอชนะ challenge นี้ ขอบคุณนะจ๊ะ ว้าว ยินดีด้วยนะมิร่าอย่าเพิ่งเสียใจไปเลยอะ วันนี้ฉันไม่อยากเล่นกับเทปพวกนี้แล้วเดี๋ยวเธอก็ตีตื้นขึ้นได้เองแหละดูสิ challenge ต่อไปมาแล้วนะ ว่าไงอันนี้สำหรับพวกเธอ เยี่ยมเลยมาลุยกันเถอะ นี่แหละ K-pop challenge เกมเจงก้าพยายามดึงตัวออกจากหอโดยไม่ทำให้หอล้ม จะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ยฉันจะลองเองนะฉันทำได้อยู่แล้วอ่ะไม่นะหอล้มแล้วอ่ะถึงเวลาสำหรับฉันแล้วขอให้เจ้าเข้าข้างฉันหน่อยฮิวมาแล้ว yes ฉันทำได้ ว้าวเธอเก่งมากเลยอ่ะอีกทีแล้วกัน yes ฉันนี่เจ๋งสุดๆเลยอ่ะเหลือนิดเดียวเองนะ เราสุดท้ายแล้ว yes อ่ะสุดท้าย yes ว้าวยินดีด้วยนะเห็นไหมหอล้มลงมาเป๊ะสุดๆเลยอ่ะ ยินดีด้วยเพื่อนรักกลิ่นอะไรกันเนี่ยโอ้เราได้รางวัลเป็นราเมงด้วยกลิ่นหอมสุดๆเลยอ่ะว้าวแบ่งฉันบ้างสิได้อยู่แล้วจัดไป ขอบใจนะ นี่แหละ K-pop Volcano Challenge ใช่เลยมาลุยกันฉันเริ่มจากขวดนี้ก่อนแล้วกันช่วยด้วยรูมิ โอ้ไม่นะน้ำสีฟ้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแหวะ ดมกลิ่นพวกนี้สิโอ้ยตาฉันแล้วล่ะฉันจะลองขวดนี้แล้วกันขอให้เป็นสีเขียวนะ yes นี่แหละสีประจำตัวฉันเลยอะไม่นะภูเขาไฟสีฟ้ากำลังจะปะทุ มันมีชีวิตด้วยงั้นลองขวดนี้ดูดีกว่าใช่นี่แหละสีของฉันเลยส่วนฉันได้สีแดงอู้ฟองเยอะมาก แล้วขวดนี้ล่ะกลายเป็นภูเขาไฟสีเขียวไปแล้วนะ ฉันว่าเราเทใส่ครบทุกหลอดแล้วอะ อย่างน้อยก็ได้ฟองมาเยอะเลยอะ ว้าวจัดปาร์ตี้ฟองได้สบายๆเลยนะ ฉันว่านี้เราคงเสมอกันยังไงมิตรภาพก็ชนะอยู่แล้ว อู้อะไรนะยาน UFO เหรอ นี่แหละ Hula Hoop Challenge ใครรับลูกบอลได้มากกว่าก็ชนะไปเลยในเกมนี้ โอเคไปลุยกันเลย Yes ฉันรับได้อยู่แล้ว รอบนี้ฉันต้องชนะนะ ถอยหน่อยสิรูมิ
Yes!
รับได้แล้ว ฮิวโอ้ยไม่ง่ายเลยนะเนี่ย มานับกันดีกว่าได้กี่ลูก 1 2 3 4 10 20 30
Hmm.
แล้วใครชนะล่ะเนี่ย ว้าวเราได้เท่ากันเลยอะรอบนี้เสมอกันแล้วนะเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันขอฉลองด้วยลูกอมก่อนแล้วกัน นี่แหละลูกอมสุดโปรดของฉันน่ะ อร่อยมากว้าวอะไรเนี่ย เป็นเพราะลูกอมหรือเปล่าขออีกเม็ดแล้วกันนะ โอ้ว้าวใช้ได้เลยอะ ว้าวลูกโป่งงั้นเหรอ แบ่งลูกอมพวกนั้นให้ฉันบ้างสิ นี่ไงกินให้อร่อยล่ะ ขอบใจมากฉันได้ลูกโป่งเหมือนกันน่ะ ผู้เล่นจะทำให้ลูกโป่งแตกตามจำนวนที่ออกมาบนลูกเต๋าใครทำเสร็จก่อนก็ชนะไปได้เลยในเกมนี้
Yes.
ฉันถอยได้3ทีนี้ตาฉันบ้างแล้วจะได้3เหมือนกัน อีกรอบแล้วกันนะ เย้ฉันชนะแล้ว ตอนนี้คะแนน6-4ฉันจะเจาะลูกโป่งอีก2ลูกเอาแบบขำๆแล้วกันนะว่าแต่ต้องทำอะไรต่อเนี่ย โอ้โอ้ลูกโป่งอีกแล้วเหรอ นี่แหละ challenge ใหม่ พวกเธอต้องใช้มือข้างเดียวเลื่อนลูกโป่งสีของตัวเองให้เร็วที่สุดโดยห้ามทำดาบหล่นเลยเด็ดขาด โอ้ยากกว่าที่คิดอย่างนั้นเนี่ย โอเคตาฉันแล้วล่ะ เอาละนะเจ้าดาบอยู่เฉยๆโอ้เร็วไปป่ะเนี่ย สู้ๆนะมีล่าอย่ายอมแพ้ล่ะ โอเค1โอเคตอนนี้ตาฉันแล้ว คราวนี้ต้องทำได้แน่ อุ๊ปส์ต้องเร็วขึ้นอีกหน่อยแล้วอะ ฮับ ว้าวเธอเกือบทำได้แล้วอะโฟกัสหน่อยสิเธอทำได้อยู่แล้วอะได้แล้วโอ๊ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะเธอทำได้ดีมากเพื่อนรักฉันขอลองบ้างได้ไหมอะฮะ นี่มัน challenge แบบประสาทชัดๆโอ้ใช่ฉันแพ้แล้วอะเธอทำได้ดีแล้วล่ะมีล่าทีนี้ตาฉันบ้าง ฮะเกือบทำดาบหล่นแล้วโอเคลูกโป่งหายเกลี้ยงแล้วคะแนนเป็นไงบ้าง yes ตอนนี้6-6มาแปะมือหน่อยเพื่อนรักเราเจ๋งมากแล้วกล่องเล็กๆตรงนั้นคืออะไรอ่ะดูแล้วน่ากินอยู่นะ ว้าวฉันพร้อมสู้เพื่อราเมงชามนี้อยู่แล้วอ่ะใครดึงเส้นบะหมี่ได้ยาวที่สุดก็ชนะไปเลยโอเคลุยเลย ว้าวเส้นฉันยาวใช้ได้นะเนี่ยโอเคจะได้เส้นแบบไหนกันนะฉันจะดึงเส้นนี้ก็แล้วกันออกมาสิ ว้าวยาวใช้ได้เลยอะตาฉันแล้วล่ะมาดูกันว่าจะได้เส้นแบบไหน โอ้เส้นฉันมันสั้นนิดเดียวเองแบบนี้ไม่มีทางชนะหรอก
Hmm.
โอเคจะดึงเส้นไหนดีงั้นลองเส้นนี้แล้วกัน ว้าวเส้นนี้ก็ใช้ได้
Yes.
ฉันต้องได้เส้นยาวๆบ้างสิเส้นนี้แล้วกันอ่ะว้าวนี่มันเส้นบะหมี่ระดับราชวงศ์เลยอ่ะ ไม่นะ ใช่แล้วยังไงเส้นฉันก็ต้องยาวที่สุดแน่ บางทีฉันอาจมีโอกาสก็ได้งั้นลองเส้นนี้แล้วกันไม่ใช่เหรอหยิบผิดเส้นอะ <laughs> เส้นเล็กเท่าเด็กเบบีฉันรู้ว่าทำไมเธอถึงขำก็เธอดึงได้เส้นที่ยาวที่สุดยังไงล่ะว้าวเส้นนี้ก็ยาวเหมือนกันส่วนที่เหลือเป็นของฉันแล้วกันนะเฮ้ยไม่ยอมโผล่มาเลยอะออกมาสิโอ๊ยแสบจริงๆอะเฮ้ยคิดว่าตลกนะเรื่องไงอะโอเคก็ได้ต้องดึงออกหน่อยแล้วเส้นนี้มันดื้อแล้วก็สั้นมากเธอใช้แรงเยอะมากแต่สุดท้ายก็ได้แค่เส้นเล็กๆเองอะยังไงมิร่าก็ต้องชนะอยู่แล้วเส้นฉันยาวที่สุดเลยล่ะใช่แล้วเพื่อนรักบวกคะแนนให้ฉันได้เลยนะเธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะโอ้นั่นท่าเต้นอะไรเหรอฉันชอบมันมากเลยไปดูใกล้ๆกันเถอะ
นี่คือ challenge การเต้นของพวกเธอกอบท่าฉันให้ได้ ใครเต้นดีกว่าก็เป็นผู้ชนะไป
โอเคเราพร้อมแล้วเยี่ยมเลยต่อไปท่าอะไรเหรอ
ทำได้ดีมาก ต่อไปก็ท่านี้
โอ้สุดยอดเลยฉันชอบท่านี้มากอะ
แล้วนี่ท่าต่อไป
เป๊ะสุดๆเลยฉันทำได้ดีมาก
และนี่ท่าสุดท้าย
ไม่นะฉันก้าวขาผิดอะขอโทษนะมีร่ารอบนี้ฉันชนะอีกแล้วอะ yes บอกฉันอีกคะแนนได้เลยวู้ฮู้ไม่รู้ทำไมฉันถึงแพ้อีกแล้วข้าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นดิ
ว้าวคะแนน7-7แล้วอะ
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
challenge ใหม่ ทายฮีโร่เคป๊อป
โอเคลุยเลยคนไหนคือซาจาบอย
คนนี้ไง
แมวสีฟ้า
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เลย
ถูกต้องแล้วอะ
เก่งมากขออีกข้อแล้วกันนะ
ฉันต้องเลือก mystery ใช่ไหม
นี่ไง
เย้ฉันตอบถูกทุกข้อเลยอะ
เก่งมากฉันได้อีกหนึ่งคะแนนแล้วที่นี่ตาฉันบ้างข้อนี้
โอเคลุยเลย
เรเว่นเหรอง่ายมากนี่ไงและจีนูคนไหนเหรอฉันว่าน่าจะคนนี้ yes
เก่งมากมีร่าลุยต่อเลย
โรแมนซ์เหรอฉันว่าน่าจะคนนี้มั้งเย้ฉันได้คะแนนเหมือนกันน่ะ
สุดยอดเลยเพื่อนรักว้าวคะแนน8-8แล้วเสมอกันน่ะ
ว้าวหิมะถล่มจากในตู้เสื้อผ้าเหรอเนี่ย
ฉันใส่อะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไม่เข้าใจเลยโอ้โอ้แล้วผมเธอเหมือนสาหร่ายเลยอะ
ดูตัวเองก่อนเถอะเธอมีหางม้าบาร์บี้ติดด้วยอ่ะ
challenge ใหม่แต่งตัวให้เสร็จภายใน1 นาที
โอ้ต้องรีบหน่อยแล้ว
ของเต็มไปหมดเลยอะ
แบบนี้แหละถึงเรียกว่าแฟชั่น layer ของจริงอ่ะ
ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันเพิ่งไปหยิบอะไรมาเนี่ย
ของพวกนี้เกินมาเยอะเลยนะเนี่ยเราทำทันแล้วแปะมือกันหน่อยดีกว่าเพื่อนรัก